เอาละ
โอ้ดวง
ออกเป็น
เลยครับ
ไปฉุบไปฉุบไป
ไม่ขอ
ไปฉุบเลยครับสามคน
ฉุบเลย
ใครแพ้จะเป็นเลย
ใครแพ้เป็น
หนึ่ง
ยิงชุบ
ไม่มีดวงจริง
มองเห็นไหม
ไม่มันยาวไปเปล่าเนี่ยคิวเนี่ย
กลัวความมืดครับ
ใครเป็นอะตกลง ผู้ขาวหนูมีแต่
มองเห็นไหม เห็นเปล่า
ครูครับหมายถึงเราสั่งได้ไหมเอาปลาเป็นหรือปลาตาย
ใช่
เราไม่มีเว้ย
ไอ้ปอนชัวร์ น้ำ
แม็กคุณรอบตัวเอง
ไอ้ปอน
อย่าไปแกล้งเพื่อน
พวกมันน่าเกลียดเหรอคะ
มีให้อย่าไปแกล้งเขา
นอกจากเกา
โอ้ย เอาเดี๋ยวเอาแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไก่ใครกับใครก็รู้อ่ะ
เอ้ยอะไร โอ้ยผ้าไปคอ
ตกใจมากมันเข้าไป
อะไรนะฟองผ้าอะไรมันน้องอะไร
เอาแล้วครับ
ยังไงอ่ะ
เอาปลาตายครับ
ทุกคนเดี๋ยวนะ ลืมบอกทุกคนนะขาข้างหนึ่งจะต้องตายถ้าสมมติจะขยับหนีขยับหนีได้แต่ข้างเดียวนะข้างหนึ่งจะต้องตายอยู่อย่างนั้นนะ เคป่ะแม็กหมุนอีกแม็กหมุน
หมุนอีกแล้วเหรอครับ
เป็นหรือปลาตาย
ปลาตายครับเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ปลาตายปลาตายห้ามขยับนะคะ
ตรงนี้เป็นที่ที่ครูเคยนั่ง แสดงเดี๋ยวต้องคำนวณ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่มองออกไป หรือเขาหมุนหลอกเรา ผมเลิกเกลียดจริงๆความมืดนะครับ เฮ้ย เฮ้ยผ้ามันก็ เดี๋ยวครับผมขอหา กำแพงก่อนโอเค ไปละ เอ้ย ยิงมาด้วย เผื่อเป็นคุณครู ไม่เผื่อเป็นคุณครูขอโทษ โอ้ยเสียว ผมผู้หญิงอ่ะ อันนี้ไม่ใช่พี่ภูมิเดี๋ยวครูหรือเปล่าครับ โอ้คุมขนาดนี้ครูไม่น่าเล่นใหญ่ เกงขายาว ขายาวถึงทุกคน
ทายเร็วทาย
หรือว่าใครที่จะเล่นเวอร์ขนาดนี้ชอบใส่ขนาดนี้ ต้องถ่ายใช่ไหมครับ
ต้องทายค่ะ
ถ้าถ่ายผิดเหรอครับ
ทายผิดคนทำโทษ
ตอนนี้เป็นผู้หญิงก็ผมไม่กล้าแตะมากครับ หูเธออยู่ไหน เฮ้ยมีผ้าพันคออันนี้น่าจะผ้าพันคอ เฮ้ยไม่ใช่ เสื้อ เฮ้ยกลัวเป็นครูครับกลัวเป็นครูจริง มา มา
อย่าจับเยอะอย่าจับเยอะ
โทษนะครับ เดี๋ยวผมจับผมแล้วกัน
ทายเถอะ อย่างมากก็ถูกโทษ
กินน้ำ
แป๊บนึง
กินนะ
ใช่ใช่ใช่
กินน้ำ
เป็นยังไงวะเอาซะอยากรู้เลย
ไม่กลิ่นเป็นอย่างเงี้ยครับ
อะไรคือดมกลิ่น
วัด มีกลิ่นด้วยเหรอพี่
หนูเพิ่งเปลี่ยนชุด
ใช่กลิ่นที่น้ำ
น้ำเป็น
ทรมานมากบอกตรง
เหม็น โคตรเน่าอ่ะเหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยว
ไอคิว
เหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยว
ถ่ายวิดีโอไว้แล้วค่ะ หมุน
สมมติตะกี้เป็น
ตอนนี้ทุกคนก็ปิดตาอยู่ใช่ไหมคะ